Jingle Bell Jingle Bell Jingle Bell Rock สวัสดีทุกคนนะคะก็ในคลิปนี้พี่นิวก็ได้มาแต่งตัวเป็น Snowman จะบอกว่าใน Roblox เนี่ยในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมันก็ได้มีเป็นตัวละคร Snowman มา เอาแหละภารกิจในวันนี้บอกเลยนะคะว่าจะตลกจะขำจะฮาจะซึ้งจะเศร้าก็มาดูกันนะคะภารกิจก็คือเดี๋ยวเรานะคะจะไปเป็นเอ่อ Snowman นะคะในร้านค้านะนี่ร้านค้าด้านหลังเรานี้นะแล้วก็นี้เราก็จะทำการขายตัวเองนะนี่พี่นิวก็พิมพ์ว่าอ่ายี่สิบดอลลาร์นะคะก็มาดูกันว่าจะมีใครซื้อไปไหมนะก็คือเหมือนกับว่าเราจะทำตัวเป็นเหมือนกับว่าเป็นตุ๊กตาหิมะเอาไปตั้งประดับในบ้านอะไรแบบเนี้ยนะแต่ว่าเราก็ต้องมายืนอยู่ในร้านค้าตอนนี้นะพี่นิวก็เปลี่ยนไปเขียนว่าซื้อฉันหน่อยฉันราคาแค่ยี่สิบดอลลาร์หรือว่ายี่สิบเหรียญนะซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีใครเข้ามาในร้านค้าหรือเปล่าเราก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าจะมีใครหลงเข้ามาซื้อตุ๊กตาหิมะตัวนี้เอาไปตั้งในบ้านในช่วงวัน christmas จะมีใครมาซื้อเราไหมเนาะคือตอนนี้จะมีใครเข้ามาในร้านค้าก่อนไหมล่ะตอนนี้โอ้โหเดี๋ยวเราเอาพ็อปมาตั้งดีกว่านะทุกคนนะนี่เป็นพ็อปแบบว่าประนงประดับตรงนี้นะอ่าจะได้แบบว่าดูเป็นแบบ christmas christmas หน่อยนะแบบนี้อ่านี่โอ้โหได้เลยมีใครมาไหมเนาะจะบอกว่าตรงนี้วางจำหน่ายสินค้าสำหรับวัน christmas มีตุ๊กตาหิมะน่ารักน่ารักยืนอยู่ตรงนี้ใครสนใจไหมจ๊ะราคาแค่ยี่สิบเหรียญเท่านั้นหรือว่าจะไปยืนหน้าร้านดีเปลี่ยนแล้ว เรามายืนหน้าร้านดีกว่านะคะแล้วก็เอาต้น christmas มาประดับหน่อยดิอ่านี่ได้โปรดซื้อฉันหน่อยจ้าฉันราคาแค่ยี่สิบเหรียญเท่านั้นใครอยากได้ฉันไปประดับบ้านมาซื้อฉันหน่อยจ้าจะมีใครมาซื้อฉันไหมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวรอดูกันเนี่ยเผื่อแบบว่าเออมีคนสนใจรถตำรวจก็เปิดวีวอเหลือเกินเนี่ยปิดได้แล้วมั้งเสียงดังเอาแหละงั้นเราเปลี่ยนดีกว่าลองไปตามบ้านดูแล้วกันนะอย่างเช่นบ้านหลังนี้มาเลยเพราะว่าบ้านหลังนี้เห็นว่ามีการประดับต้น christmas ในบ้านด้วยจะมีใครสนใจตุ๊กตา snowman ตัวนี้ไปตั้งในบ้านไหมเนี่ยอย่าบอกนะว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่แต่เราแอบเห็นว่าบ้านหลังนี้มีคนอยู่เพราะเราเพิ่งเห็นเขาปีนบันไดขึ้นไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเขาอยู่หรือเปล่าภาวนาขอให้อยู่แล้วกันนะอยู่ไหมนะอยู่ไหมนะรู้สึกว่าอุ๊ยอยู่นั่นไงอยู่ ให้ ซื้อฉันหน่อยจ้า buy me ฉันราคาแค่ยี่สิบดอลยี่สิบดอลเท่านั้นเฮ้ย you เอาไปไหนอะเอาไปไหนแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะบอกว่าเขาไม่ได้สนใจตุ๊กตาหิมะเลยนะคะเนี่ยงั้นเราไปบ้านหลังอื่นดีกว่านะทุกคนอย่างเช่นบ้านหลังนี้เป็นคนไทยคนไทยแน่นอนโรงแรมคืนละสองร้อยห้าสิบแพงไหมเนี่ยแล้วตอนนี้นะเราก็เลยเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะบอกว่าฉันคือตุ๊กตาหิมะราคายี่สิบมาดูกันนะคะมาซึ่งเธอคนนี้น่าจะเป็นคนไทยฉันคือตุ๊กตาหิมะราคายี่สิบดูนะว่าเธอสนใจไหมเฮ้ยเธอควักตังออกมาเธอควักตังออกมา เธอควักตังออกมาแล้วเอาสิแล้วเธอก็ให้ตังเรามาเอาเราก็รับสิจ้ารออะไรล่ะเย้เธอให้ตังเรามาแล้วแล้วเราก็ขายออกแล้วเป็นคนแรกมาแล้วคราวนี้เราก็จะเข้าไปอยู่ในบ้านเธอจงเปิดบ้านให้ฉันเข้าไปโอเคจ้ะแล้วคราวนี้เราก็จะยืนเฉยๆนะดูซิว่าเธอจะขอเราอุ้มไหมก็อยู่ที่ว่าเธอเนี่ยจะเอาเราไปตั้งไว้ตรงไหนแล้วเธอก็ถามว่าสนใจโรงแรมไหมเออเดี๋ยวนะที่เธอบอกว่าโรงแรมคืนละสองร้อยห้าสิบน่ะเหรอเออไม่สนใจได้ไหมล่ะเราเป็นแค่ตุ๊กตาหิมะนะแล้วเธอก็บอกว่าคืนละสองร้อยห้าสิบเราเห็นป้ายหน้าโรงแรมมาแหละแต่เราก็บอกไปว่าไม่จ้าฉันคือตุ๊กตาหิมะฉันไม่ได้เป็นลูกค้าเธอ <laughs> ก็เราไม่ได้เป็นลูกค้าเธอจริงๆดิก็นั่นแหละไหนๆเธอก็ซื้อเรามาแล้วนะเราก็มาตั้งสวยๆในบ้านเธอกันนะอ่ะแล้วเธอก็บอกว่าฉันให้เธอทำงานที่นี่ อ๋อฮะให้ให้เราทำงานที่นี่เหรอแล้วเธอก็บอกว่าทุกเช้าเนี่ยเธอต้องมาที่นี่สนใจไหมแต่ว่าพี่นิวก็บอกกลับไปว่าเราคือตุ๊กตาหิมะเราจะยืนเฉยๆ <laughs> ก็เราเป็นตุ๊กตาหิมะแล้วเธอก็ซื้อเรามาตั้งโชว์ในโรงแรมเนี่ยแล้วเธอก็บอกว่าใช่เธอยืนเฉยๆไปนั่นแหละเอา <laughs> สรุปว่าเธอให้เรายืนเฉยๆนะ <laughs> เฮ้ยนี่ขำจริงอันนี้ขำจริงเฮ้ยเธอมีลูกค้าแล้วเธอมีลูกค้าแล้วโอ้โหลูกค้าเธอรวยมากเลยดิถือถุงเงินมาเบ้อเร่อเลยเราลืมไปเราต้องมายืนตั้งโชว์ดิโอเคแล้วก็มาตั้งโชว์แบบนี้นะอ่าจะบอกว่าลูกค้ารวยมากเอาลูกค้าไปแล้ว <laughs> สรุปว่าลูกค้าไม่พัก <laughs> ลูกค้าไม่พักอะ่ะแล้วเราก็เสนอเธอไปว่านี่นี่เธอประดับหน้าโรงแรมสวยๆจีจะได้มีลูกค้ามาเข้าโอเคปะถึงแม้ว่าเราจะเป็นตุ๊กตาหิมะแต่เราก็ช่วยได้ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาช่วยเธอประดับหน้าโรงแรมสวยๆนะนี่เลยก็อย่างที่รู้กันมันมี prop ใช่ไหมทุกคนเราก็ตกแต่งแบบสวยๆไปเลยจ้านี่เอามาวางแบบนี้นะเธอนะจะได้เป็นการแบบว่าเรียกลูกค้านะนี่วางประดับสวยๆแบบนี้ไปเลยนี่เป็นไงแล้วเธอก็บอกว่าประดับให้หน่อยได้เลยจ้าเธอซื้อฉันมาแล้วฉันก็จะเป็นตุ๊กตาหิมะที่ทำได้ทุกอย่างแล้วก็มีสปอตไลท์ส่องแสงแบบนี้นะเป็นสีแดงนะอันนี้ก็จะเป็นอ่าสีเขียวเพราะว่าวัน christmas จะเป็นเขียวแดงเห็นไหมนี่บอกเลยว่าแค่นี้ก็สวยงามแล้วเป็นการเรียกลูกค้าอ่ะเราตกแต่งหน้าโรงแรมเสร็จแล้วจ้าแล้วเราก็มาเจอคนไทยชื่อว่าไข่เจียวไข่เจียวอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะติ๊งต่องไปก่อนละกันไข่เจียวโอ้โหชื่อแบบหิวข้าวเลยไข่เจียวแต่ดูแล้วไข่เจียวไม่อยู่ไปดีกว่าและเราก็มาเจอคนไทยอีกแล้วอะไรอ่ะครูประจำชั้นเขาบอกว่าโรงเรียนค่ะมาสมัครได้นะครูไม่ด่าไม่ว่าแล้วคราวนี้แน่นอนค่ะแล้วก็ชูป้ายมาเลยจ้ะสนใจรับตุ๊กตาหิมะ snowman ไปประดับในบ้านไหมจ๊ะสนใจไหมจ๊ะโอ้โหจะบอกว่าไม่ต้องถามเลยว่าเธอคนนี้ชอบสีอะไรอุ๊ยรู้สึกว่าเธอสนใจนะเอารับสิจ๊ะเอาเธอสนใจจ้าเย้ เราก็จะเข้าไปในบ้านเธอกันเธอนำไปก่อนสิถ้าเกิดเราเข้าไปก่อนเดี๋ยวเธอแบนเราโอเคแล้วเธอก็เปิดประตูให้เราคณิตศาสตร์ดนตรีกีฬาสีศิลปะบอกเลยว่าสมกับเป็นบ้านโรงเรียนจริงๆให้เราตั้งตรงไหนอ่ะนี่ไงต้น christmas อยู่นี่อ่ะเก็บตังค์ก่อนจ้าเราก็จะมาเป็นเอ่อ snowman นะจ๊ะยืนอยู่ตรงต้น christmas ตรงนี้อ่ะแน่นอนเพราะว่าเธอซื้อเรามาแล้วอ่ะรู้สึกอ้าวไข่เจียวไข่เจียวนี่นี่เอง <laughs> อ๋อไข่เจียวมาเรียนที่โรงเรียนนี้เหรอถึงว่าเราไปกดกริ่งคอนโดเธอเธอไม่อยู่แล้วก็จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราสวมบทบาทเป็น snowman ใช่ไหมอ่ะเราก็ยืนเฉยไปนะจ๊ะนี่ดูเหมือนกับว่าไข่เจียวกำลังยืนคุยกับครูอยู่นะใครขออุ้มเนี่ยใครอ่ะอ๋อคุณครูคุณครูขออุ้มอ่ะพอตุ๊กตาหิมะขี่หลังนี่คือ <laughs> ดูกลมไปหมดเลยอ่ะแล้วก็จะบอกว่าไข่เจียวนี่คือแต่งชุดไทยได้สวยมากไข่เจียวนี่ชอบสีม่วงเหมือนคุณครูเหรอเนี่ยคุณครูนี่ก็คือแบบว่าอุ้มตุ๊กตาหิมะไม่พักเลยนะสงสัยว่าคุณครูชอบนะอุ้มไม่พักเลยทีเดียวโอ้โหเลยนะกางเกงเบนเทน <laughs> เขียวแป๊ดเลยอ๋อจะบอกว่าผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าอะไรเนี่ยมาเรียนแล้วครับโอ้โหคุณครูนี่คือมีนักเรียนมาเรียนด้วยหลายคนเหมือนกันนะเนี่ยไม่ธรรมดาเนี่ยโอ้โหโรงเรียนนี้นี่คือนักเรียนเยอะเหมือนกันนะตอนแรกนึกว่ามีแค่ไข่เจียวไม่ใช่นะมีหลายคน <laughs> เยี่ยมเลยนะดูเหมือนว่าเรามาเจอคนไทยนะคนไทยนะสองคนนี้แล้วก็เลยบอกเธอไปว่าตุ๊กตาหิมะราคายี่สิบบาทจ้า ยี่สิบบาทเท่านั้นยี่สิบบาทเท่านั้นสนใจเอาฉันไปตั้งในบ้านไหมจ๊ะสนใจไหมแล้วเธอก็บอกว่าเอาค่ะน่ารักมากเอ้ยน่ารักด้วยอ่ะเธอบอกว่าเราน่ารักด้วยอ่ะเอ้ยเธอควักเงินออกมาแล้วอ่ะแล้วเธอก็ให้เงินกับเราโอเค ว้าวเรียกเยอะตุ๊กตาหิมะรวยแล้วมั้งเนี่ยป่านนี้อ่ะโอเคแล้วเธอก็ขอเราอุ้มเดี๋ยวนะ <laughs> ซื้อปุ๊บขออุ้มปั๊บนะเฮ้ยนี่บ้านเธอเหรอโอ้โหบ้านเธอนี่คือเปิดร้านเป็นร้านซานต้าเวิร์กช็อปเหรอเนี่ยว้าวเหมาะกับเรามากเลยแล้วเธอก็บอกว่าอยู่บ้านนี้นะเจ้าตุ๊กตาหิมะรู้สึกว่าเธอคนนี้เนี่ยน่าจะชื่นชอบแบบว่าเทศกาล christmas แน่เลยนะอ่ะแล้วก็มายืนตรงต้น christmas แบบนี้เพราะว่าเราเป็นตุ๊กตาหิมะแล้วก็ต้องมายืนประดับในบ้านเอาล่ะทุกคนจะบอกว่าภารกิจในครั้งนี้ถือว่าสำเร็จไปได้ด้วยดีนะเพราะว่าเราแบบว่าแต่งตัวเป็น snowman นะหรือว่าตุ๊กตาหิมะปรากฏว่าก็มีแต่คนอยากซื้อเราเนี่ยเอาไปตั้งไว้ในบ้านนะในช่วงเทศกาล christmas แบบนี้อย่างว่านะเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันน่ารักจริงๆนะเป็น snowman ที่แบบว่าน่ารักมากอะ่ะถ้าเกิดใครอยากลองเอามาใส่ก็ลองกันดูได้นะน่ารักมากๆวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะครั้งหน้าภารกิจอะไรมาติดตามกันนะทุกคนไปแล้วนะบ๊ายบายค่ะโอ้โหจะบอกว่าโอ้โหเดี๋ยวนะ <laughs> โอ้ชุดอลังการมากค่ะคนไทยปะคะเนี่ยถ้าเกิดคนไทยได้โปรดอ่านป้ายฉันค่ะตุ๊กตาหิมะราคายี่สิบบาทจ้าโอ้โหแต่งตัวอลังการมากนี่มันแซนตี้เหรอเนี่ยอุ๊ยเดี๋ยวนะเขาขอเราอุ้มเลยเหรอไม่ได้จ้าไม่ได้ต้องซื้อก่อนจ้ายี่สิบบาทจ้ายี่สิบบาทจะมาขออุ้มเลยไม่ได้นะจ้าหรือว่าเขาไม่ใช่คนไทยอุ๊ยเดี๋ยวนะเขาควักตังใจเราแล้วเอาเอาสิจ้าเอาแล้วทุกคนเขาควักตังใจเราแล้วโอเคอุ้มได้จ้ะซื้อแล้วอุ้มได้จ้ะอุ้มได้เลยรู้สึกว่าเธอสองคนนี้นี่คือแต่งตัวเหมือนกันเลยอ่ะโอเคเธอขอเราอุ้มอ่ะอุ้มได้เลยจ้ะโอ้โหอุ้มแบบนี้เลยเหรอ <laughs> อุ้มแบบนี้เลยเหรอ แล้วเธอก็อุ้มเราไปไหน ไปตั้งไว้ในบ้านเหรอ โอ้โห จะบอกว่าเธอสองคนนี้แต่งตัวนะคะ วัน christmas ได้อลังการจริงๆ เธออุ้มเราเข้ามาในบ้านแล้ว แล้วยังไง เธอจะเอาเราไปตั้งไว้ในบ้านใช่ไหม ใช่ทุกคนนี่ไง เธอเอาเรามาตั้งไว้ในบ้าน โอเคเลย แล้วเธอก็ยืนมองเราด้วยความชื่นชมนะ แต่งตัวเหมือนกันเด๊ะเลยอะฝาแฝดปะเนี่ย ดูดิ แล้วก็แต่งตัวอลังการมาก